อีแม่ แม่ไปเก็บมาแต่ไสเห็ดเนี่ย
มาแต่ภูพุ่นแหละ
ป๊าด คือบ่ชวนอีลูกนำแน่พี่น้องค่ะ
ชวนอยู่ไสบ้าน
ป๊าด ติโตมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง พี่น้อง ยังมีเห็ดหลงเหลืออยู่ ของกระป๋อกระเป๋าไปล่ะ
โอ้ย ของกระเป๋าของเอามา มา มาใส่ถุง
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดยังมีหลงเหลืออยู่ ป๊าด พี่น้องค่ะเนาะ คือพอไปเก็บเนาะ มันยังสิเกิดอีกบ่แม่เนี่ย
จักแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว มันเบิดแล้ว มันเฒ่าแล้ว
บ่ ป๊าด พี่น้องขาเบิ่งแน่ เห็ดจะมันงามคักเนาะ
นุ่มก็ได้สาม คุ้มค่าอยู่ดอก
เห็ดถุงละจักบาทเนี่ย
100 หนึ่งโลด
ใส่เต็มถุงเลยเนาะ
เออ
พี่น้องขา เห็ดออกค่ะพี่น้องขา
เห็ดอันนี้มันหวานแล้วมัน
เห็ดอันนี้หวานเนาะ เป็นชาวบ้านนะคะพี่น้องขา นี่กำลังเก็บเห็ดกันเนี่ย
ไปเหลือแน่นี่มันไว้
ค่ะ กะสิพาเนาะพี่น้องเอ้ย พานำมาเบิ่งเนาะมื้อนี้ ตลาดขายอะไรมั่งนะคะเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดราคา 100 บาท คุณแม่ไปเก็บมานะคะ ค่ะ เจ๊เปิ้ลสายฮาพามาดูค่ะ เห็ดแดงเห็ดกอค่ะ เห็ดแดงเห็ดกอ สวัสดีค่ะ จ้า ฝากช่องเจ๊เปิ้ลสายฮาหน่อยเด้อค่ะ
เจ๊เปิ้ลสายฮาอยู่ไหนเนาะ
จ้า ฝากให้เด้อค่ะ จ้า YouTube ค่ะ ค่ะ ก็เป็น FC ลุงพลป้าแตนนะคะ มื้อนี้เพิ่นก็มาค่ะพี่น้องค่ะ จ้า
ไปตำถั่วนี่
ค่ะ
เก็บมาน้อยแท้
โอ้ย เห็นเห็ดแล้วก็คือพ้อพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเจ๊เปิ้ลสายฮาขายหนังด้วยนะคะ มัดละส่งนะ ราคาส่ง 20 มัดขึ้นไป 10 บาทค่ะ ถ้าต่ำกว่า 20 มัดก็มัดละ 15 บาท ตอนนี้เป็นกะปิและก็แจ่วบองค่ะ กระปุกละ 100 บาท
คาราบาวลุยไฟ
จากคาราบาวนะคะ พี่น้องค่ะ จ้า
คาราบาวลุยไฟ
ค่ะ คาราบาวลุยไฟค่ะพี่น้องค่ะ มัดบักใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ จ้า มาซื้อหนังไปกินหน้าหนาวค่ะพี่น้อง มา สิพามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ผู้คนทำอะไรกันพามาดูค่ะ มีขายอะไรมั่งเนาะ ร้านนี้ทำไมรุมกันจังเลย จ้า โอ้ พี่น้องค่ะ เพิ่นรุมบักถั่วกับผัก อีแม่มาแต่ไสนี่ค่ะแม่ เอาไปแล้วบัดนี้ อีแม่คนสวยย่างนำก่อน แฮงหนีแฮงนำค่ะพี่น้องค่ะ แฮงหนีแฮงนำ แม่ แต่เจ้านี่ย่างหนีข่อยจะมาแต่ไส
เรานกยูง
โอ้ นกยูง ได้หยังแน่
เตางอยนี่เด้ นี่ได้อันนี้ล่ะ
โอ้ แนวใดพี่น้องค่ะ ได้บักถั่วนะคะพี่น้องเนาะค่ะ
ย่างหนีเนาะ
โอ้ ก็อยากถ่ายเนาะ เห็นคนงามพี่น้องเอ้ย อดบ่ได้ค่ะ นี่เพิ่นห่มผักพี่น้อง บ่อยากออกข่าว บ่ได้ออกข่าวค่ะ อีแม่ออกช่องยูทูบจีฮีดนี่ล่ะ
เอาไว้ไปทำน้ำข้าวปุ้น
จ้า
ไปทำน้ำข้าวปุ้นที่วัด
ออกช่องเจ๊เปิ้ลสายฮานะคะพี่น้อง ติดตามได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊เปิ้ลสายฮานะคะเนาะ สอสัมภาษณ์นะคะ มาจากไสคะนี่
มาจากเมืองสกลนี่แหละจ้า
เมืองสกลนะคะเนาะ จ้า มาหาลุงพลกับป้าแตนหรือว่าตั้งใจมา
ตั้งใจที่จะมาดูตลาดนี่แหละ ไม่เคยมาสักที
อ๋อ เหรอคะ เป็นยังไงมั่งคะ เห็นแล้วของ
ยูทูบแล้วก็ดูทีวี
ของถูกใจมั่งหรือเปล่า
ไปทำบุญแล้วก็เลาะๆมาเรื่อยๆจ้า
โอ้ เลาะๆเรื่อยๆ เป็นวันหยุด
อยู่แถวนี้เอง อยู่แถวบ้านอะไรนะ
โอ้
เหล่านกยูง
อันนี้ญาติธรรมเหล่านกยูง
ค่ะ เหล่านกยูงนะคะเนาะ
มาทำงาน ทำบุญงานบวช
อ๋อ ค่ะ สาธุ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ สาธุค่ะ
วันนี้
เป็นสายบุญ
ไปที่ไหนนี่วันนี้
ไปนครพนมค่ะ
เอาบอกคะ
ใช่ค่ะ ธาตุพนมนู่นล่ะ
เพิ่น
ค่ะ
มีงานออกตลอดเลยเนาะ ออกงานตลอดเลย
ใช่ ออกงานตลอดค่ะ ช่วงนี้มีค่ายเพลง มีเพลงเป็นของเจ้าของพร้อมค่ะ
บ่
จ้ะ เมื่อวานก็จดลิขสิทธิ์ไปแล้ว
เจ๊เปิ้ล
จ้า เจ๊เปิ้ลสายฮานะคะ อย่าลืมติดตามช่อง
ดูก่อน ดูแล้ว
จ้า ช่องยูทูบ
พี่สาวชอบดูมื้อ
โอ้ ชอบ พี่สาวชอบดูซุมื้อ จ้า พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าพี่สาวชอบเบิ่งซุมื้อ
ตอนแลงมาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งคู่มื้อ
จ้า ขอบพระคุณค่ะ จ้า ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ จ้า สายบุญเนาะ หลั่งไหลมา เป็นธารน้ำพี่น้องค่ะ มาเบิ่งผักค่ะ ผักเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผักมัดละ 10 บาทพี่น้องเนาะ
ผักกับผักสดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ สดค่ะ อันนี้ก็ถุงละ 100 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหน่อไม้เพิ่น โอ้ 50 บาทพี่น้อง โอ้ มันก็ถุงใหญ่เนาะ มึงเนี่ย โอ้ มีเห็ดด้วยนะ
โอ้ มันมาเลย ต้มน้ำมัน
มีเห็ดนะคะ เห็ดก็ยังมีหลงมานะคะพี่น้องค่ะ เห็ดก็ยังหลงมาเนาะ หมากถั่วค่ะ หมากถั่วก็มีหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ส้มกระปุกละ 100 บาท หน่อไม้นี่ถุงละจักบาทค่ะอีแม่
50 จ้า
โอ้ย พอกินเนาะ ปอกให้เรียบร้อย จ้า ค่ะ 50 บาท กล้วยก็มีกล้วยเด้อพี่น้องค่ะ
ราคาถูกค่ะ
กล้วยก็ราคาถูก